สวัสดีครับพบกับ CHAMP DIY นะครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนหลอดฟลูออเรสเซนต์สามสิบหก วัตต์นะครับ เป็นหลอด LED กลม ยี่สิบสี่ วัตต์นะครับ ข้อดีของหลอด LED กลม ยี่สิบสี่ วัตต์นี่คือประหยัดพลังงานนะครับ แล้วก็ให้แสงสว่างมากกว่า แล้วก็อายุการใช้งานมากกว่าครับ
ขั้นตอนแรกนี่เราจะมา เราจะมาถอดตัวฝาครอบของหลอดฟลูออเรสเซนต์เดิมนะครับ อันนี้จะเป็นตัวล็อกแบบสามตัวนะครับ เราก็จะถอดมีตัวนี้และตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ครับเป็นเกลียว เราจะสังเกตนะครับจะมีสายไฟสองเส้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับผมก็จะ เปิดสวิตช์นะครับ เพื่อเช็คว่าเส้นไหนเป็นเส้นลายเส้นไหนเป็นเส้น neutral นะครับ เส้นลายก็จะมีไฟครับ เส้น neutral ก็จะไม่มีไฟนะครับ นี่ครับหลังจากที่เรา ปิดสวิตช์แล้วนะครับ ก็ต้องมาเช็คไฟครับว่ามีอยู่หรือเปล่านะครับ โอเคครับ ถ้าอย่างนี้ก็แสดงว่าไม่มีไฟไหลมานะครับ ผมว่าจะทำการตัดไฟเข้ามานะครับเนี่ยครับ ตัดออกเลยนะครับ แล้วก็จะรื้อ จะรื้อของเก่าออกนะครับ ชุดหลอดไฟ ไฟ อันนี้ชุด บาลาดนะครับ ชุดบาลาดก็จะมี น็อตสี่เหลี่ยมล็อกนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ตัดนะครับผมล็อกคลายเฉย โอเค แอล อี ดี ตัวใหม่นะครับ ที่ผมจะนำมาเปลี่ยนแทนหลอด ฟลูออเรสเซนต์ นี่เขาจะบอกวิธีการต่อนะครับ เอ่อ วิธีที่หนึ่งเนี่ยก็ปิดสวิตช์นะครับ วิธีที่สองนี่ก็ถอดชุด เอ่อ ฟลูออเรสเซนต์กลมตัวเก่าออก แล้วก็เอาตัว แอล อี ดี ตัวใหม่ของเราใส่เข้าไปครับ แล้วก็ปิดฝาครอบ นี่ครับ นี่ก็คือ แมนนวลนะครับ การต่อ แล้วก็บอก เอ่อ description นะครับ ประหยัดไฟ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากของเก่านะครับ ก็สามารถใช้ ห้าหมื่น ชั่วโมงนะครับ ต่อไปเราจะก็จะนำหลอดตัวใหม่ไปใส่แทนนะครับ นี่ผมก็จะถอดตัวขายึดหลอดของเก่าออกด้วยนะครับ อ่าตัวโคมตัวนี้นะครับ ก็ด้านหลังนี่จะมีตัวแม่เหล็กสามตัวนะครับ ที่ใช้ติดกับตัวจานตัวเก่า แล้วก็จะมีตัวนี้มา เป็นตัว connector สายนะครับให้มาใส่แล้วก็เอามาติดตัวนี้ก่อนนี่ครับ ก็เล็งไว้ประมาณกลางๆนะครับ จากนั้นเราก็ใช้ connector ครับ วิธีการต่อก็บีบ บีบตัวนี้ครับ บีบแล้วก็ใส่สายเข้าไปครับ มันก็จะล็อก บีบ นี่ครับ มันก็จะหนีบ ต่อไปผมก็จะปอกสายตัวนี้ครับ ที่ผมตัดไว้ สายสีแดงก็เป็นลายนะครับ ก็ตัวสายสีเทาตัวเข้มนะฮะ นี้ก็นิวตันนะครับ ก็บีบอีกข้างครับ ครับ บีบข้างนี้ ก็ใส่ ก็นี่สีแดง ปึ๊บ โอเคครับ เราจะยัดสายเก่าคืนขึ้นไปครับ ใส่ไว้ในฝ้า นี่ครับ จะใส่ไปหมดเลยก็ได้ครับ ถ้าช่องมันใหญ่ โอเค เดี๋ยวผมจะตัดไว้อย่างนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะไปลองเปิดไฟ เปิดสวิตช์นะครับ โอเค ต่อไปเราก็ใส่ฝาครอบกลับเข้าไปนะครับ ตัวฝาครอบ ฝาครอบเราก็เอาไปทำความสะอาดหน่อยนะครับ เพราะว่าฝุ่นจะเข้าไปอยู่ข้างใน ใส่เข้าไปในรูน็อตเราก็เอามือยันดันไว้ครับ ก็ใส่ตัวล็อก โอเคครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ก็ระวังพวกเรื่อง ไฟนะครับ เอ่อ ถ้าทำ ถ้าอยู่บ้านหลายคนก็ควรจะ เขียนป้ายติดที่สวิตช์นะครับ ว่าห้ามใช้บางที เอ่อ อาจจะมีคนหวังดีเปิดสวิตช์ให้ตอนที่เราทำไฟนะครับ อาจจะเกิดอันตรายได้ โอเคครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ถ้ามีคำถามก็ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ